สบายดีป่าลุงสบายดีพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องหมวย มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านโนนสูง
นอนสูง
เนี่ยนะโนนสว่างใต้เนาะ ป้าเขา
เขาหรือสิป่า
<laughs> ทั้งฟ้าทั้งเขา เขาพอดีขวดหนึ่ง ขวดบักใหญ่ มีหน่อไม้ต้ม ป้าเถอะ ต้มสมอหนึ่งข้อยาว ถ้าเป็นคนกะอีหยังก็สะปุย
กะเหรี่ยง
กะเลียงวะ
กะเหรี่ยง
มีแต่หน่อไม้อีหยังก็อันนี้หน่อไม้ไล่สดๆเลยป้าลูกเอ้ยป้าเถอะผดบวกบวก
หน่อไม้คุณต้องเหนื่อย
หน่อไม้ไล่บ่
ไม่เป็นไร
คนกะแลน
สบายดีพี่น้อง
อยู่กับซาปุยนา กำลังสิ ทุบหน่อไม้ไว้แกงแลง
ถูกหน่อไม้เตรียมไว้แกง
ป้าก็หลายเติบเนาะ พอดีเต็มคันชามหนึ่งเลยเพราะว่าสิแบกไปอั่นบันน้องแตะแน่ แล้วก็กินอยู่ผีน้ำ
ปอกหน่อไม้อยู่บ้านสีเขียว
ยังบ่ได้หอดครึ่งหนึ่งสักปลาลูกเอ้ยสบายดีป่าลุง ทั้งถูกทั้งจักบอล
เตรียมไว้แกงแลง
หน่อไม้กับหน่อไม้ไล่ ไปหาตังไกล บดไปหานี่ก็อยู่บ้านปิ่งไก่ใหญ่ โอ้ยตื่น ตกใจมาก
วันนี้คือ
หน่อไม้ก็บ่แม่นหน่อไม้หามาเองดอก หน่อไม้ สะอำเนาะ
น้องอำ
น้องอำ
ต้องน้องอำมากๆพี่น้อง
มาให้สองถุง
ให้เครดิตเพิ่น
มีแต่ยอดบักใหญ่ ขาครึ่งเนาะจนสุดได้ เนี่ยถูกภาษาขะเบือบักไง แต่อยาก เพื่อถูกแดงไม่ได้สิบ่ลอยแขนซะบ่
ฝากกดติดตามแหน่เด้อ แม่น้องเดือนกำลังลงคลิปพี่น้องเอ้ย
เลยให้แม่ม่านเห็ดไปก่อน
บ่แม่นว่าใส่แม่ม่านนะพี่น้องเฮ็ดนำกันอยู่
ก็เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นลงคลิปแรกแม่ม่านนี่สิเฮ็ดเกลี้ยง
เชียงน้อย อีเชียงน้อย สบายดีพี่น้อง ถ้ากันเห็นยังพี่น้อง
ทุบน้ำไผ่ไว้แกงเลย
อีเผือกมึงเห็นยังเผือก อ่าตัวหนึ่งเขานะสู ก็สวดค่ะสวดแหน่ให้เผือกเอาไหม
สูงทุกระบจักยาอันนั้นสิเลยเนาะ
เออ
แต่บอกมันได้มัน ได้ได้บอกมันจักเอาบ่
ถูกเนาะ ถูก
โอ้ เดี๋ยวเนาะ
ฮะ
มันเป็นยังเผือก
เดี๋ยวข้าคอมา
กะเกียมเนาะ เมนูคือมีอย่างเดียวมันนี่ไง คือมีแต่หน่อไม้หน่อไม้ ตอนเสาแกงตอนแรงต้มบ่บัดอันนี้ตอนแรงทั้งโกทั้งต้มทั้งแกง <laughs> ว้าพญาเพิ่นสวยเขาเนาะ หนึ่งจุดเต็มหัวบักใหญ่ มีต้มหน่อไม้มีแกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็หน่อไม้ไร่ กินแล้วก็บ่ต้องเมื่อยปะลุงเอ้ยซื้อมันซื่อๆหน่อไม้ไร่นะ
หนังคนที่ตัวเองเจ้า
บ่าวขวัญมาแต่ไสเนาะบัดนี้ เพิ่นมากับปลาสร้างนะเห็นถือสัมมนูครัวมานำจักแม่นอีหยังดอก ไปเย็นสิสิเนาะ อายกล่องก็ยังเหมือดๆขอโทษขออภัยนำเด้อปะเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสุขของสุขบอน
เธอมาเยี่ยมดิ เป็นจังได คือปิด
บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย
อ้าวไปยังหัวจังซั่น
สองเถื่อบ่ได้ซักซ้ำ อุณหภูมิ
อะไรนางลงด้วย
บ่ได้
มันยากมันยาก
มันบ่แจ้ง
เว้ย
เป็นอะไรคือว่าบ่ได้ซักเคย
บ่ผ่านพี่น้องเอ้ยเพิ่นตรวจอุณหภูมิเพราะว่าหัวใจเฮามันเต้นเต้นเกินเต้นแฮง
เป็นแห้ง
ผิด
ยาก
หรือว่า
ปกติแล้ว
หัวใจมัน
จะว่าเห็นผู้สาวหลาย
ไม่อยากล้มเหลวหั่นนะ อยากคล้ายๆเขาว่าหัวใจอยากวาย
อืม
เขาเลยบ่ได้ซักให้
อืมแด่บ่ได้ซักเลย
บ่บ่ได้ซัก
เออ บ่ได้ซักทั้งผัวทั้งเมียบัดนี้
สร้างเนี่ย
ได้ซักเพิ่นได้ซัก
อืม บ่
บอกว่าน่ะเป็นน้ำจอยแห้งพี่น้องเลย
เออ
เพิ่นถามว่ามีเหือมีแห้งอยู่บ่เพิ่นว่า
เออ เพิ่นก็ถามถึงประเด็นพี่น้อง
ดีเลยว่าคนมันยังบ่ตอบว่าจักมีบ่มีบ่เอ้ยลูกเดี๋ยวนี้กำลังสี่เดือนว่าซั่น เขาไปตอบนั่นน่ะโอ้ยหมอไอ้สิบ่ซักให้คัก ตอบแบบกวนๆ เกิดเนาะธรรมศาสตร์
สิแกงหน่อไม้บ่น้องมวย
แม่
เพิ่นสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เมื่อแล้วก็ค่ะ
เรียกจะได้ยังไงเลย
ยานางบ่มี ไปหาเก็บยานางอยู่ไสบัดนี้
กูแลดงมันดงขยง
เป็นกระเทียม เออ เป็นกระเทียมหอมหมู
เงินปริญ
เออเพื่อนปะลีเด้
ยังซับปุ๋ย
ยานา
ยานาง พากระทุบหน่อไม้แกงหน่อไม้
เขาขายบ่ ได้หน่อไม้แกงแต่บ่ได้ยานางบัดนี้
ไม่ได้ยานา
โอ้ยถูกนี่คือไปเบิร์ดวะ
จัดเอานะ
เปลี่ยนก่อน ฮะ
เมื่อเราบอกเฮ้ย
บางคนก็สิว่าระยะห่างพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบาย